สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหล้าน้อยนิพนธ์เด้อได้พ่อกันโดนเติบเนาะเพราะว่าช่วงนี้บ่ว่างหน่อยหนึ่งบ่มีเวลาลงคลิปปันใดเนาะเกี่ยวเข่าทุกคนเอ้ยเกี่ยวเข่า เบิ่งสิพาเบิ่ง มัดเข่าคู่ลูกเคเล่อยู่นี่เด้อ นี่ มัดเข่า อึบ ใหญ่ๆทั้งนั้นมัดเข่า ตอนแรงๆอย่างสิอากาศดีดีเด้อทุกคน อยู่บ้านนาวางทง เกี่ยวแล้วแล้วเด้ เกี่ยวเป็นพรแนวนี้ นี่ เป็นพรแนวนี้ ส่วนที่มัดแล้วแล้วก็แล้วเนาะ ส่วนที่ยังมันมัดก็จะเป็นผาดอันนี้ เลยน่าจะพายเบิ่งขั้นตอนในการปั่นเลย ทุกคนจะพูดว่า หน้าหน้าทงตีนบ้านนี่นะ ของหล้าน้อยปีนี้ เสียจักสอบแต่น้อยก็อยากฮู้คือกัน <laughs> แต่น้อยก็อยากฮู้คือกันเนาะไปดูนำกันเลยว่าจะได้จักสอบเนาะไปเบิ่งกันเขาเจ้าปั่นเข่ากันเลยไป ผู้คนก็คนผู้ปั่นก็ปั่นพี่น้อง เพราะว่ายันฝนตกแน่ว่าซั่น นี่กองเข่าหล้าน้อย ป๊าดทีเท พวงเข่าให้มันเหี่ยกระดอแท้ มีแต่ห่วงยอยอ เบิ่ง โอ้ เข่างามแห้งเด้อปีนี้นะ เข่างามแห้ง ห่วงหมากเข่า เฮ็ดหยังเจ๊ ใส่ตอนเด้เก็บห่วงเข่า
ยัง
แม่เก็บเข้ามัดแล้วเราก็บ่ยอมนะแม่ ป้าได้หลายเนาะ
ได้ไหม
เสียดายใช่ไหม
ได้เลย
<laughs>
ได้ได้เนาะเข่าเฮียก็ได้กระโดด
ไปเอาไปใส่รถปั่นพี่แม่ เอ๊ แต่โอ้แม่นความเจ้าเลยแม่ นี่ ทุกคน เก็บดีๆได้เป็นสอบคุณโอ้นี่ อู้เข่าไปนี่หลายแหง คือว่าหลายได้เนี่ยนาน เด้ ได้ห้าสอบแล้ว ผู้บริการปั่นเข่า โอ้ยคนงานขึ้นมาหน่อยนี่แท้ ถ้าผมมีข่าวรีบเลยเนาะ
มีข่าวเติม
เอ๊ะสอบที่หก ใส่สอบ อย่างดีใส่สอบไทยอย่างดี เพราะว่าข้าวเนี่ยเขา เขาตากแห้งจากทงหน้าแล้วนะเขาจะไม่ได้ไปมั่งตากอีกเนาะบ่คือกันกับปันนั่น บ่คือกันก็เอารถดูดได้ทุกคนรถดูดนี่ ถ้าเราบ่ขายเลยเขาก็ต้องได้ไปตากแห้ง ไปพึ่งแดดนะ แต่นี่เขาตากแห้งตั้งแต่เป็นเฟืองเลย หกสอบแล้วจ้า มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าจะได้จักสอบเนาะ ของเขาใหญ่ ของเขาใหญ่ ของเฟื่องกัน ของเฟื่องกันใหญ่คือกัน <laughs> ไปหลอกเก็บพวงเขาใส่แม่ดีกว่า เอาไปทางไหนละบัดนี้ เบิ้งจะขึ้นไปกองเขา อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นมาอยู่ทางกองเขา นี่ รถเท่าก็ได้ รถต๊อกต๊อกนี่ รถต๊อกต๊อกนี่เขาฟัน ไปนั่งไอ้แม่ไป เก็บห่วงเข่าก่อน ยายทินและเสียดายห่วงเข่า เก็บซอยลาวก่อน เข่าแท้ๆทุกคนเอ้ย เก็บก็เสียดายเป็นความนะมัน คือว่า เสียหายหลายแท้นี่ ผักสะแงงก็มี กอสังไพ ที่พ่อปลูกไว้ให้ไส้ ฝีไม้ลายมือพ่อ เก็บซอยคนก่อนผู้เฒ่า เสียดายจอกจอกแจกผู้เฒ่าเอ้ย มันก็เป็นแต่เสียดายเลยทุกคนเอ้ยกว่ามันจะเป็นข้าวเม็ดหนึ่งเนาะ ข้องข้าวมันมีแต่พวกใหญ่ๆ เบิ่ง เอาแม่ เอาสิเก็บให้เจ้าถือ
อุ้ยกระบูเทนาให้นะ
ใส่
มา
โอ้ยได้จะออกมาเล่นเอานี่เอาน้องมาเลย เขาต้องปั่นเขาเจ้าปั่นเบิดแล้วก่อนก็
เป็นหวานหลายโคตรเอาบนหาว่างว่างนะ
อืม มึงได้มีแต่ห่วงแต่โต๊ดแม่เอ้ย
มันสาดสาดสาดเนี่ยนะ
คนตัดก็บ่อยากเป็นแน่ ป้าฮะ
มันพอหาหามันรถหาหา ว่างว่างว่างหลังเขาตัวนะ ไม่มาในกระบวนการ
บ่ซ้ำเกี่ยวมือเนาะแม่เนาะ แล้วก็ได้ กว่าจะได้เข่าแต่ละเม็ด ธรรมดาบ่เจ้าคุยแม่ได้หลายไว้แท้ คุมงานคุมงาน โอ้ยังแม่นะ แม่ยัง
แย่
เขามาแย่ง <laughs> เขามาแย่งยังไงวะ ตาดีขนาด
หลายเด้
ผู้บ่าวน้อยมาหา
หา
อู้
มันเก็บเอา
นางรุ่นเข่า นางรุ่นเข่า จอบซ่อมเมืองผลผลิต ว่าเฮ็ดหน้าวัดปีสิได้จักสอบอย่างประมาณนี้ ช่วงนี้ละน้อยล่ะหน้าละน้อยบ่เป็นเตาเลยทุกคนเกี่ยวเข่าเข่าฝ่า หน้าเข่าฝ่าไอ้ต้นขนาด เกี่ยวเข่าหลายเฮ็ดเวียกหลายเนาะ ใครมีครีมดีก็แนะนำในเด้อหน้าเข่าฝ่าแห้งเกิน <laughs>
ตายแล้ว
สามคนสามนาที ต้องเอาหลายกว่านี้เหรอคะ แห้งหลายแต่ว่า ภาพสี่ภาพห้า ได้หลายเติบแล้วเด้ เบิ่งทุกคน ตะเวนบอลโต๊ะคำเรือนออกเลยเด้ แม่ขลาว <laughs> หาบแล้วแล้วซักวันนี้เลยเข้าเมื่อยหลาย หลานกูเป็นคนเข่าค่ะ เออ ใส่ <laughs> มาแกล้งกันให้ดอก ยังบ่แล้วทุกคนยังบ่แล้ว โอ้ บ่หลายบ่หน่อยทางนั้นแล้ว <laughs> อิ๊ว สู้ๆเด้อ เย้ อะไรอยู่อะไรอยู่ เลยประมาณห้าหกสอบนี่นั่นก็แล้วดอก รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน
ว่า
ฮะ
เอามาฟ้องโต๊ะอีก
แม่ก็ซอยเต็มที่อะ บ่แม่นให้เฮ็ดได้ทุกคนอยากเฮ็ดได้เวียกนะอยากเฮ็ดอยากเฮ็ด
เอาแล้วลบ <laughs> ขอพอทิ้งเดียว
ฮอดลานแล้วฮอดลานแล้ว ใกล้จะแล้วแล้ว อู้ อ๋อโทแห้งขนาด
ไม่หมอไฟดอกมาไปออกมา
หมอไฟได้ใส่
อะไรกันก็หมอ
<laughs> พอไปเลย
ก็หอดหาสิบ
แล้วไปที่เรียบห้อยแล้ว นี่ เข้าหน้า ทงตีนบ้านปีนี้ได้
โอ้ย กินหลายอยู่เนาะข้าวหน้ากะ
ได้สอบก่อน
ได้เจ็ดสิบเป่าเนาะ
ผมมาปั่นข่าวได้จะสอบนะ
พี่น้อง เจ็ดสิบ
ว้าวบ่ธรรมดา
แล้วนาแล้วเนาะ
ทั่วนาทงนา ขอบใจขอบใจขอบใจ
เลย
ปั่นแต่เว้นจนค่ำซื่อๆเนาะ ได้กล่องเฟืองสองสามสี่กล่องเว้ย ที่สี่กล่อง
ในลูกมานำ
<laughs> กล่องเฟืองห้องคือหลายค่ะหมื่นสามสิโดด นี่ สุดยอดไปเลยทุกคน
เอาแยงเข้าว่ะตอนนี้
เจ็ดสิบสอบเนาะ ถือว่าเป็นประวัติประวัติการเลยนะธงแคมบ้าน นาน้อยๆหนึ่งนะ
สมบูรณ์แบบเนาะปีกายนี่ก็ได้
<laughs>
ปีนั้นหน่อยปั่นเรื่องจะล่องกับหมอปีนะ
อ่าฮะ
ได้เท่าไหร่ได้ห้าสิบ
อ่านะ
อืม
ก่อนหนึ่ง
เข้าไปนี่มันบ่รีบแน่ฮะวะบ่รีบบ่หลาย
อืม มันบ่ได้เฝ้าเลยครับ
ย้อนคนมาปั่น
เออยังคนมาปั่นเนี่ยคนหมาเนาะหำ คนปั่นรอก็ได้เลย <laughs>
ลูกคนเหลียวมามันตึก
ขอบใจสำหรับการติดตามคลิปนี้เด้อจ้า ขอบใจที่มาลุ้นซอยกัน คำแล้วคำแล้ว
หาทางลง
กลับสู่เฮือนสู่ซ่านกันเด้อบาทนี้ ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
อ่าเมื่อก็มาเมียนบัดนี้